มหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยความสำเร็จโครงการวิจัย Ugly Veggie Plus พร้อมต่อยอดเทคโนโลยีสู่ภาคธุรกิจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการบริหารจัดการขยะอาหารให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Zero Waste ค่ะ โดยล่าสุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้แถลงข่าวความสำเร็จในโครงการวิจัย Ugly Veggie Plus การต่อยอดแบบจำลองธุรกิจ บนพื้นฐานของเทคโนโลยีการตรวจสอบย้อนกลับ และเศรษฐกิจหมุนเวียนคาร์บอนต่ำเพื่อการจัดการห่วงโซ่อุปทานการผลิตและการส่งออกของสินค้าอาหารอินทรีย์อย่างยั่งยืน นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.พานินี นฤทราดล ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมและสังคมแห่งความยั่งยืน วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายในงานยังได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ชาลีดา บรมพิชัยชาติกุล รักษาการรองผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานค่ะ โดยผลการวิจัยแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการพัฒนาโมเดลธุรกิจเศรษฐกิจหมุนเวียนที่สามารถนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรม ช่วยให้ธุรกิจลดต้นทุน การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากขยะอาหาร สามารถนำไปใช้ได้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ ช่วยลดปริมาณของเสียและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นดินพร้อมปลูก โปรตีนบาร์เพื่อสุขภาพ และหลอดพลาสติกย่อยสลายได้ นอกจากนี้โครงการยังได้พัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชน Sustainability รวมถึงใช้ Life Cycle Assessment และ Carbon Footprint เพื่อประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของผลงาน โครงการได้รับการตอบรับที่ดีจากเกษตรกร ผู้ประกอบการและภาคอุตสาหกรรมค่ะ สามารถสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์นำร่องกว่า 1.33 ล้านบาท ในระยะเวลา 3 ปีค่ะ และขยายความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการกว่า 100 ราย โดยโครงการ Ugly Veggie Plus ค่ะ จะเป็นต้นแบบการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนคาร์บอนต่ำ ต่อยอดธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตกันค่ะ
บพขนะคะในฐานะของหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะก็มีความยินดีแล้วก็ภูมิใจนะคะในโครงการที่เราให้การสนับสนุนทุนไปก็คือ Ugly Veggie Plus เป็นโครงการที่สามารถที่จะเชื่อมโยงตั้งแต่ฝั่งของผู้ประกอบการนะคะระดับต้นน้ำก็คือเกษตรกร แล้วก็ผู้ประกอบการในระดับปลายน้ำก็คือเครือของผู้ใช้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอย่างเช่นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่เข้ามาในโครงการนี้ก็คือบริษัท View Consultants แล้วก็ Marriott นะคะก็ได้พิสูจน์แล้วว่านักวิจัยเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเชื่อมฝั่งของต้นน้ำและปลายน้ำได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งที่เป็น waste ในส่วนของภาคการผลิตทางการเกษตร แล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง ที่ทำให้สามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศตามวัตถุประสงค์ของบพขบพขก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการในลักษณะอย่างนี้ที่ช่วยตั้งแต่ผู้ประกอบการในระดับของตัวเล็กๆในภาคการเกษตรนะคะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ดูแล้วเหมือนไม่มีคุณค่าก็คือเป็นพวกเศษ เหลือทิ้งจากวัสดุทางการเกษตรให้แปรรูปให้เป็นสินค้ามูลค่าสูงได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะเห็นว่าเราสามารถที่จะช่วยกันนะคะ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคเกษตรกร แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันในการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศค่ะ ในการสนับสนุนโครงการของบพขจริงๆแล้วเนี่ยทุกโครงการที่บพขให้การสนับสนุนเนี่ยเราไม่ได้มีเพดานหรือว่า limit ในเรื่องของงบประมาณในการสนับสนุนนะคะ โครงการนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งสนับสนุนในปริมาณหนึ่งที่เหมาะสมที่ทำให้เขาสามารถที่จะช่วยขับเคลื่อนได้นะคะ ถ้าผู้ประกอบการเนี่ยสนใจในการที่จะขอการสนับสนุนกับบพขแล้วก็ร่วมทำงานกับนักวิจัย รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากนักวิจัยเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นข้อเสนอโครงการรับการสนับสนุนจากบพขได้ งบประมาณก็ อยู่ในหลายระดับนะคะ ในระดับ6 digit 7 digit นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของตัวเนื้องานที่ ท่านส่งข้อเสนอโครงการเข้ามา sustainability หรือความยั่งยืนจริงๆ แล้วมันเป็น keyword เลยสำคัญในการที่บพขจะให้การสนับสนุนนะคะ และเป็นนโยบายหลักของภาครัฐ และเป็นการขับเคลื่อนหลักของโลกในปัจจุบันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องเปลี่ยนในการทำธุรกิจของเราให้เปลี่ยนเป็นในแง่ของความคำนึงหรือว่าตระหนักในเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบพขให้ความสำคัญค่ะในเรื่องของความยั่งยืน เพราะฉะนั้นโครงการที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะปรับในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจของตัวเอง เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างของธุรกิจรายการผลิตหรือว่าวัตถุดิบให้มีความยั่งยืน แล้วก็ สอดคล้องกับนโยบายของการเปลี่ยนแปลงของในระดับภูมิภาคหรือว่าโลกมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ช่วยกันในการขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะคะบพขก็พร้อมค่ะที่จะสนับสนุนโครงการในเรื่องของความยั่งยืน ก็เป็น priority ที่เราจะสนับสนุนค่ะ
อย่างที่แจ้งนะคะ Ugly Veggies นะคะ เราจะมา Ugly Veggie Plus เนี่ยเรามาจาก Ugly Veggie นะคะ เราเริ่มจากขายผักที่ไม่สวยก่อนนะคะ จากนั้นผักที่ไม่สวยก็ยังมีเศษเหลืออยู่ เราก็เลยเอามา ทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ในโครงการวันนี้ที่เราเสนอนะคะ ก็จะมี 3 ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือโปรตีนบาร์นะคะ มีดินพร้อมปลูกนะคะ แล้วก็มีหลอดพลาสติกนะคะ จากชีวภาพนะคะ แล้วเรายังมีเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ภาพรวมก็คือเราสามารถที่จะลดนะคะของเสียที่เกิดจากขยะอาหารได้นะคะ เราทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เรายังมีสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือเป็น zero waste ค่ะ ด้วยความที่การที่เราขอทุนจากบพขนะคะ เราจะต้องมีภาคความร่วมมือจากเอกชนนะคะ เรามีความสนับสนุนจากบริษัท View Consultant มีบริษัท ARZIO นะคะที่ช่วยเรื่องบล็อกเชนแล้ว แต่เราจะต้องหาภาคเอกชนที่จะมารับเทคโนโลยีหรือมาใช้เทคโนโลยีเราจริงๆนะคะ ทีนี้เราด้วยความที่วิทยาลัยนานาชาติของเรานะคะ มี MOU กับ Marriott นะคะ ทาง Marriott ก็เลยสนใจนะคะที่จะมาร่วมใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ รับเทคโนโลยีอันนี้นะคะด้วยความที่ Marriott เองนะคะเขาเป็น Sustainable Hotel ด้วยนะคะเราก็เลยคิดว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นกับ Marriott เนี่ยก็จะยั่งยืนแล้วก็ผลตอบรับของการใช้ผลิตภัณฑ์กับ Marriott เนี่ยนะคะก็ อย่างเป็นผลตอบรับที่ดีมากๆมองไว้ในอนาคตนะคะเศรษฐกิจหมุนเวียนก็คือเราพยายามที่จะทำให้เกิดของเสียเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีรายได้ขึ้นมานะคะเราก็เลยคิดว่าความยั่งยืนของโครงการเรานะคะก็คืออยู่ที่ว่าเราพยายามที่จะให้ เกษตรกรนะคะนำผักที่ไม่สวยของตัวเองหรือแม้ไม่ว่าจะเป็นผักไม่สวยหรือของเสียจากการเกษตรนะคะมาขายให้เรานะคะแล้วเราก็จะเป็นตัวกลางที่จะเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งขายตอนนี้เราเริ่มจาก Marriott แล้วนะคะแล้วก็เรากำลังทำตลาด B2C แล้วแล้วก็เรากำลังจะขยายตลาดแล้วก็ทำประชาสัมพันธ์ต่อไปเพื่อให้เกิดความยั่งยืนค่ะใน plan ที่เรา plan ไว้นะคะตอนนี้เนี่ยเรา plan ว่าเราจะ ขยายสเกลนะคะด้วยความที่เราอยากจะร่วมกับ Marriott ก็คือ50โรงแรมใน Marriott ในเครือ Marriott ในประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้เราเนี่ยส่งนักศึกษาไปฝึกงานที่ประเทศจีนนะคะเราก็จะขยายพยายามจะขยายตลาดไปที่ประเทศจีนด้วยนะคะเพื่อคิดว่าผู้ประกอบการปีหน้าที่เป็นชาวต่างชาติและชาวไทยที่เพิ่มขึ้นน่าจะมีอย่างน้อย 10-20 รายเพิ่มขึ้นค่ะเป็นผู้ประกอบการขนาดกลางและใหญ่ค่ะด้วยความที่เราเป็นอาจารย์ทางภาคธุรกิจนะคะเราได้ทำการวิจัยทางการตลาดแล้วนะคะด้วยความที่คนสมัยใหม่ช่วงนี้นะคะเป็น Green Consumer เยอะมากนะคะ อุปสงค์ demand ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความต้องการมากถ้าผู้บริโภคมีความเข้าใจในสินค้านั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ demand ที่เกิดขึ้นน่ะเราทำ demand estimation แล้วขึ้นประมาณ 30-40% นะคะซึ่งแนวโน้มนี้เป็นแนวโน้มที่โตขึ้นเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของ Green Product เนี่ยยังไปได้เรื่อยๆนะคะอาจารย์อยากจะฝากโครงการ Ugly Veggie Plus ไว้ด้วยนะคะเป็นโครงการที่เราทำเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของทางเกษตรกรตัวจริงๆนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเชิงสังคมเชิงเศรษฐกิจและเชิงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็โครงการของเราเนี่ยทำให้เกิด Zero Waste จริงๆเพื่อทำให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศของประเทศและของโลกเนี่ยดีขึ้นนะคะก็มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของเราค่ะ Ugly Veggie Plus ค่ะสามารถเข้าไปติดตามเราได้ที่เพจ Ugly Veggies Thailand ได้เลยนะคะแล้วก็ทางเว็บไซต์ uglyveggie.com ค่ะ